เฮ้ยใช้บัตรเครดิตรูดซื้อทองเนี่ยเราขายทองเลยมันคุ้มไหม เดี๋ยวมารีวิวทองเดี๋ยวครับ ผมก็ไม่เคยซื้อมาก่อนครับ ก็แกะออกมาแล้วโอ้โห สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือ pedpedtv ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงเงินด่วน เออเคยเห็นใช่ไหมตามป้ายรถมงป้ายรถเมล์ตามเสาไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ วันก่อนผมมาเจอแถวบ้านเลยนะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบโหมันใกล้ตัว แล้วมันใกล้ตัวอีกก็คือนี่เรียกว่าส่ง message เข้ามือถือมาเลยครับโอ้โห รับโควต้าฟรี ห้าหมื่น บาท กรุณาคลิกที่ลิงก์เพื่อรับ ผมไม่กล้ากดนะครับ หรือแม้แต่ว่าเงินด่วนตามป้ายรถเมล์ตามเสาไฟฟ้าก็ไม่กล้าครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัวนะ แต่ว่ามันมันก็มีคนเดือดร้อนไงใช่ไหมผมเข้าใจว่าต้องเดือดร้อนมากๆถึงกล้าไปใช้บริการพวกหนี้นอกระบบ หรือว่าแบบตามลิงก์อะไรเงี้ย คือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ายืมไปแล้วจะเจออะไรบ้างเผื่อว่าดอกเบี้ยน่าจะสูงมาก แล้วก็น่าจะเบี้ยวไม่ได้ ถ้าเกิดเบี้ยวก็จะโดนแบบมีอันตรายถึงร่างกายหรือว่าแบบอะไรเงี้ย แต่บางคนก็อาจจะต้องใช้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็มีหลายทางนะ เวลาคนเขาแบบอยากจะใช้เงินด่วนนี้ อาจจะไปยืมเพื่อนหรือว่าจะแบบเนี่ยจนต่อจริงๆก็ไปตามเสาไฟฟ้าเนี่ย หรือว่าผมมีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่ผมเคยแนะนำเพื่อนไปเวลาเพื่อนมายืมเงินนะ ว่าเอาบัตรเครดิตเนี่ยไปรูดซื้อทองแล้วก็ขายทองพอทำอย่างเงี้ยแปลว่าเราก็ได้เงินสดมาใช่ไหมเพราะบางทีกดเงินสดบัตรเครดิตดอกเบี้ยก็สูง หรือว่าบางทีก็กดไม่ได้ ก็ใช้วิธีไปซื้อทองแล้วขายทอง มันอาจจะเสียค่าบล็อกค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคำนวณอีกทีเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาลองทำคือรูดบัตรเครดิตซื้อทองครับ แล้วก็ขายมาดูกันว่าเราจะได้เงินด่วนจากวิธีนี้ไหม แล้วค่าดอกเนี่ยค่าธรรมเนียมที่ต้องใช้อ่ะมันเท่าไหร่ หรือถ้าแบบ advance อีกก็คือผ่อนทองเลยครับ <laughs> ผ่อนทองแล้วขายได้เงินด่วนก็คือมากกว่างวดบัตรเครดิต ก็คืออาจจะได้สองเดือนสามเดือนห้าเดือนสิบเดือนก็ว่าไปครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไป
แค่สองเปอร์เซ็นต์
อยู่หน้าร้านทองนะครับ ตอนนี้แบบตื่นเต้นนิดนึง ไม่เคยซื้อทอง เคยซื้อแต่แบบทองกระดาษอะไรอย่างนี้ <laughs> อันนี้แบบโอ้โหซื้อทองจริง ผมมาใช้กล้องใหญ่เดินเข้าไปแล้วกัน ใช้กล้องมือถือถ่ายนิดๆหน่อยๆแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปซื้อกันเลยไป ก็ผมก็เดินเข้าไปนะครับ แล้วก็อย่างแรกที่ถามเลยก็คือใช้บัตรเครดิตซื้อทองได้ไหม ซื้อทองแท่งได้ไหมครับ
กี่บาทสองแปดหนึ่งบวกร้อยห้าสิบสองคูณสองเปอร์เซ็นต์
เขาบอกว่าได้นะไม่มีปัญหา แล้วก็คำนวณตังค์ให้ครับ ถามถามอีกนิดนึงครับผมขายเลยได้ไหมครับ โอ้
ได้สองหมื่นแปดพันถ้วนอ่ะถ้าขาย
ครับผม ได้ครับ แล้วก็ถามว่าถ้าซื้อปุ๊บขายปั๊บได้เลยไหม เขาขายได้เลยด้วย แต่ว่าผมอยากได้ทองมาก่อนนะครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนครับ ก็เลยแค่ซื้อทองอย่างเดียวครับ ยังไม่ขาย เออเดี๋ยวก่อนครับ นี่ครับได้มาแล้ว เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปคุยกันจะได้ถอดหน้ากากได้นะ เดี๋ยวมารีวิวทองเดี๋ยวครับ ผมก็ไม่เคยซื้อมาก่อนนะครับ มาเดี๋ยวแกะ นี่ครับ แกะออกมาเป็นการ์ดการ์ดนะ คือ packaging เขาว่าดีนะ เพราะว่าทองหนึ่งบาทมันอันเล็กนิดเดียวใช่ไหม ใส่มาเป็นการ์ดนี่ก็หยิบจับง่ายหน่อยครับ ไม่หาย ก็แกะออกมาแล้ว โอ้โห บางนิดเดียวเองนะ อันเล็กๆ อันแค่นี้แบบ สองหมื่นแปดพัน แต่ก็สวยดีครับ ดูแบบมีคุณค่าดี นี่ครับ ทองหนึ่งบาทนะครับ มีเงินให้เรียกน้อง มีทองเขาให้เรียกพี่ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปขายนะครับ แล้วก็ดูว่าจะได้เงินสดมาหรือเปล่า แล้วมาดูราคากันว่าเราต้องเสียค่าอะไรเท่าไหร่บ้างครับ เมื่อกี้เสียค่าแรงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เสียค่าบัตรเครดิต สองเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณห้าร้อยนิดๆอ่ะ ก็เดี๋ยวเอาไปขายแล้วก็ดูว่าเราจะได้เงินสดมาเท่าไหร่ ไป ผมกินข้าวก่อนสักมื้อนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาทองไปขาย นี่วันนี้กินนี่ แกงกะหรี่ แกงกะหรี่ เพิ่งเห็นนะครับ ผมมากินร้านนี้โกเคอรี่ กินเพราะว่านักกินจุเนี่ยมารีวิวเยอะนะครับ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าแบบชื่อร้านโกเคอรี่เข้ากับคลิปนี้พอดีครับ โอ้โห ก็กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปขายทองกัน ตอนขายนี่ง่ายมากนะครับ แค่เอาทองไปเขาก็จะเช็คทองว่าทองเราแบบทองแท้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ จากนั้นเขาก็เอาเงินมาให้เรา ไม่มีขั้นตอนอะไรเยอะมากครับ นี่ครับได้มาแล้ว <laughs> ก็คือเอาบัตรรูดทองครับ แล้วเอาทองไปขายเนี่ยได้เงินเลย ก็มาคำนวณครับ รวมๆอ่ะเสียตังค์ประมาณ แปดร้อยสิบห้า บาท ค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ ค่าแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ค่า spread หนึ่งร้อย บาท spread ก็คือส่วนต่างราคาทองครับ เนี่ยอันนี้คือค่า spread นะครับ รวมแล้วครับ แปดร้อยสิบห้า บาท ราคาทองขายได้นะครับ สองหมื่นแปดพัน เสียตังค์ แปดร้อยสิบห้า บาท ได้กดเงินสดออกมาครับ บางคนกดบัตรเครดิตไม่ได้ครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้ก็เออ น่าสนใจดี ก็มาถ่ายต่อที่รถนะครับ นี่ อันนี้คือเงินสดนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาท โอเค ครบ ก็เดี๋ยวผมเอาไปเข้าธนาคารเลยครับ <laughs> ผลเป็นไงเดี๋ยวสรุปกันอีกทีครับ อ่ะก็กลับมาบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า เฮ้ย ใช้บัตรเครดิตรูดซื้อทองเนี่ย เราขายทองเลยมันคุ้มไหม ก็มาดูก่อนว่าเสียค่าอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเวลาซื้อทองจะเสียค่าพรีเมียม ค่าแรง ค่าบล็อกอะไรเงี้ย แล้วแต่จะเรียกนะ อย่างทองหนึ่งบาทที่ผมซื้อมาเสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เวลาใช้บัตรเครดิตรูดซื้อทองเนี่ย เสียค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ ก็ สองเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ก็เป็น ห้าร้อยหกสิบห้า บาท รวมกับค่าพรีเมียมก็ แปดร้อยสิบห้า บาท สรุปกดเงินด่วนด้วยวิธีซื้อทองแล้วขายเลยเนี่ยเสียตังค์แปดร้อยสิบห้า บาท ส่วนระยะเวลาเนี่ยถ้าเกิดกดวันนี้ปุ๊บอีก ยี่สิบ วันจะตัดงวดบัตรเครดิตเนี่ยก็ใช้ได้ ยี่สิบ วัน แต่ถ้าเกิดกดวันนี้ปุ๊บแล้วอีก สามสิบ วันถึงจะตัดบัตรเครดิตก็ใช้ได้ สามสิบ วัน เออระยะเวลาต้องแล้วแต่ดวงนะ อืม ทีนี้จะมาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็คิดว่าใช้วิธีที่เขาใช้กดเงินผ่านบัตรเครดิตเนี่ยมาคำนวณว่าเฮ้ย ซื้อทองแล้วรูดเนี่ย คิดเป็นดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับก็มาดูครับว่ากดเงินสดผ่านบัตรเครดิตเนี่ยเขาใช้ดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ว่ามีค่าธรรมเนียมในการกดครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมาคิดแวตด้วยอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูวิธีเขาคำนวณนะ สองหมื่นแปดพัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา ยี่สิบ วันแล้วกันก็คิดเป็นโอ้แค่ดอกเบี้ยเนี่ยสองร้อยสี่สิบห้าบาทแต่ว่ามีค่าธรรมเนียมนะครับกดเงินสด สามเปอร์เซ็นต์ โอ้ แปดร้อยสี่สิบคิดแวตอีก ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วนะครับ โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทอะ จะบอกว่ารูดรูดบัตรซื้อทองแล้วขายคุ้มกว่านะครับ เฮ้ย โห work นะครับคลิปนี้ work นะครับ แถมบัตรเครดิตเนี่ยบางทีกดได้ไม่เต็มวงเงินด้วยบางทีก็ได้แปดสิบบางทีก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินนะ แล้วก็ระยะเวลาการใช้เงินก็คล้ายๆกันแล้วแต่งวดนะว่ากดวันนี้แล้วตัดบัตรเครดิตวันไหนก็ไปจ่ายวันนั้นส่วนอีกวิธีหนึ่งคือบัตรกดเงินสดมาดูกันเขาบอกค่าดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ว่าเขาไม่มีค่าธรรมเนียมนะไม่มีนู่นนี่นั่น สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเดี๋ยวมาคำนวณยี่สิบวันอ่า สองหมื่นแปดพัน บาท ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบวันดอกเบี้ย สามร้อยแปดสิบสาม บาท อันนี้คุ้มกว่าเห็นเห็นเลยครับโหบ้าตายแต่ว่าถ้าเกิดใครจะสมัครอันนี้ต้องต้องมีสลิปเงินเดือนไงเออเป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้นี่ยังยังยังเชียร์วิธีรูดทองนะอยากจะชนะให้ได้ แต่ว่า ไม่ได้จับทองครับนี่ วิธีนี้ไม่ได้จับทองผมเนี่ยซื้อทองแล้วขายได้จับทองได้แบบสัมผัสทองด้วยนะครับประมาณนี้ครับเอ้ยถ้าผมอยากรู้ว่าถ้าเกิด สองหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยเสียตังค์ แปดหนึ่งห้าเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สองหมื่นแปดพัน บาทไม่รู้เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยแปดร้อยสิบห้าบาท ยี่สิบวัน โอ้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โหดโหดเหมือนกันนะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะโหแล้วกดเงินผ่านบัตรเครดิตนี่โหดกว่านี้อีกนะครับอ๋อ แต่ระยะยาวบัตรเครดิตจะถูกกว่าโอเคโอเคเพราะนี้มันคิดเป็นค่าธรรมเนียมสั้นๆไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเพิ่มวันนะครับเป็นสามสิบวัน นี่ถ้าสามสิบวันเนี่ยใช้วิธีรูดทองก็แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับถ้าคิดให้รูดทองได้เปรียบก็จะออกมาประมาณนี้นะออกมาทรงนี้นะก็ต้องไปคำนวณครับแล้วแต่เคสแล้วแต่เคส เฮ้ยแล้วก็ถ้าใช้แค่แป๊บๆประมาณหกวันแล้วคืนน่ะ ร้อยกว่าบาทเองนะครับร้อยสิบห้าบาทอืมข้อดีคือมันแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราว่าแบบเฮ้ยใช้กี่วันแล้วคืนถ้ากดเงินไปจัดงานศพอะไรเงี้ยครับก็คือจัดงานศพเสร็จปุ๊บได้ซองมาใช่ไหมครับแล้วก็ไปจ่ายก็เสียตังค์ไม่แพงครับเอ้ยอันนี้ดี อ่ะแล้วว่าแต่ตอนเนี่ยดูๆแล้วรู้สึกว่าผมพูดน้อยไปนิดนึงอยากจะพูดเพิ่มอีกนะครับว่าไอ้สามวิธีเนี้ยรูดบัตรซื้อทองกดเงินสดจากบัตรเครดิตแล้วก็ใช้บัตรกดเงินสดเนี่ยมันต่างกันยังไงนะไอ้รูดบัตรซื้อทองอ่ะได้ถูกกว่าบัตรเครดิตจริงครับแต่ว่ามันต้องเป๊ะตรงที่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะใช้เงินเท่ากับราคาทองพอดีคือ สองหมื่นแปดพัน ถ้าเกิดเราอยากใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยจะไปกด สองหมื่นแปดพัน ก็ไม่ใช่เรื่องเนอะอันเนี้ยวิธีการรูดบัตรซื้อทองก็จะไม่ไม่ตอบโจทย์อืมกดเงินสดจากบัตรเครดิตเทียบกับกดเงินสดจากบัตรกดเงินสดอ่าอันเนี้ยน่าจะเห็นภาพถ้าเกิดระยะสั้นนะครับบัตรกดเงินสดอ่ะถูกกว่าอย่างที่เราเห็นนะแต่ถ้าเกิดเราจ่ายไม่ครบครับระยะยาวไปเรื่อยๆหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเดือนที่สี่นะครับเป็นเดือนที่บัตรกดเงินสดกับบัตรเครดิตเนี่ยมีค่าใช้จ่ายพอๆกันแล้ว พอเลยจากสี่เดือนไปเนี่ยครับ บัตรกดเงินสดไม่โอเคนะครับแต่ใดๆนะครับดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ใครอยากจะจ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นลงทุนอะไรมันก็ไม่ ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเข้าทุนได้อะเออเพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการเอาไปลงทุนใดๆนะครับแล้วก็วิธีที่แนะนำเนี่ยเพื่อระยะสั้นนะครับใช้ระยะสั้นพอแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการควบคุมนะอืมถ้าเกิดจะใช้อะไรพวกนี้ก็คำนวณให้ดีครับมีวินัยสำคัญมากอืมว่าเราจะมีเงินพอจ่ายวันไหนแล้วเราก็คำนวณเลยว่าเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ใช้วิธีนี้โอเคไหมใช้วิธีนี้โอเคไหมนะครับใช้อย่างมีสตินะอุปกรณ์พวกนี้ประมาณนี้ไปดูคลิปต่อปิดคลิปปิดคลิปแล้วก็คลิปนี้ก็แค่นี้ครับถือว่าเป็นทางเลือกนะครับที่แบบไม่ต้องไปดูตามเสาไฟฟ้าไม่ต้องไปแบบใช้หนี้นอกระบบอะไรนะครับอืมเป็นเป็นไอเดียแล้วกันประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับตามไปดู Facebook เป็ดเป็ด ทีวี ไอ จี TikTok อะไรอย่างนี้ก็ตามไปดูได้แค่นี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย